mini cooper convertible โฉม R ห้าสิบสอง ปี สองพันสิบ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด พันหกร้อย ซีซี ไฟหน้าของเขาก็เป็นไฟฮาโลเจน สไตล์คลาสสิกคลาสสิกค่ะ ล้อมรอบด้วยกรอบโครเมียมแบบนี้นะคะ เท่มากๆ มี fog lamp ไว้ใช้งานด้วยค่ะ เป็นสีทรายนะคะ เป็นสี two-tone ค่ะ ตัดกับหลังคาสีดำค่ะ เป็นแม็กอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ รัดกับยางปี ยี่สิบสาม แล้วคันนี้มาพร้อมกับกระจก frameless เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลทั้งคันรถ สามารถนั่งได้ถึง สี่ ที่นั่งด้วยกัน แผงประตูรวมถึงคอนโซลของเขาก็หุ้มด้วยหนังสีดำตัดกับสีน้ำตาลคลาสสิกสุดๆค่ะ เขามาพร้อมกับหน้าจอกลางที่เป็นเอกลักษณ์ของมินิอยู่แล้ว ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นแผงควบคุมแอร์สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ ห้า สปีดค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มี cruise control ไว้ใช้งาน แล้วท้ายรถของเขายังสามารถเก็บของได้อีกค่ะ เปิดลงแบบนี้เลยนะ เบาะแถวหลังของเขาสามารถพับได้ด้วยท้ายของเขาก็คลาสสิกมากๆเลย Parking Sensor สี่ จุดด้วยกันไฮไลท์ของเขาค่ะอยู่ตรงนี้เลย หลังคาของเขาปิดได้ smooth สุดๆเลยค่ะ ระบบไฟภายในของเขายังใช้งานได้ปกติ ใครพลาดคันนี้ไปนะ นอนไม่หลับ นอนตายตาไม่หลับแน่นอน เพราะของมันต้องมีมันหายากจริงๆ รีบมาคว้าไปเลยนะคะเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันเท่านั้นค่ะสำหรับคลิปเนี้ยนุ้ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอไปขับรถเล่นก่อนนะคะ